สมเด็จเนื้อผงไม้งิ้วดำของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ วัดบ้านไร่ด่านขุนทดนะครับ ท่านได้ปลุกเสกไว้ให้กับวัดใหม่อัมพร เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก จะบอกว่าเก่าก็ไม่เก่า ใหม่ก็ไม่ใหม่ อายุ สี่สิบ ปีเศษๆ แต่ว่าพระรุ่นนี้มีถึง สอง เวอร์ชั่นด้วยกันนะท่านผู้ฟัง เรียกได้ว่าซ้ายมือเป็นเวอร์ชั่นในซอง ขวามือเป็นเวอร์ชั่นที่อยู่ในกล่อง พอพิจารณาดูดีๆแล้วเนี่ย จะเห็นว่าทั้งสองเวอร์ชั่นเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะท่านผู้ฟัง องค์ซ้ายมือเวอร์ชั่นที่อยู่ในซอง เช่าหากันราคาอยู่ที่ สี่ถึงห้าร้อย บาทครับ ผมเห็นก็ปิดไปที่ สี่ร้อยสิบ บาท ส่วนองค์ขวามือเป็นพระผมเอง แค่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทก็ได้เป็นเจ้าของแล้วครับ สำหรับผมเนี่ยตอนแรกผมก็ไม่รู้นะว่ามีสองเวอร์ชั่น แต่พอเช่ามาแล้วก็เลยตามดูบอกอ้าวที่ไหนได้แฮะ มันมีสองเวอร์ชั่นจริงๆนะ ถ้าหากว่าดูผิวเผินเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าเอ๊ะไม่เห็นจะแตกต่างกันตรงไหนเลยนะครับพี่โบ เดี๋ยวผมจะไล่บี้ไล่ชี้จุดแตกต่างให้ดูกัน เอาเวอร์ชั่นสวยที่อยู่ในซองก่อนนะจ๊ะ ก่อนอื่นให้สังเกตดูเนื้อนะครับ ชัดเจนเลยว่าเนื้อจะดูเหมือนมีความชื้นอยู่ข้างใน ใบโพอะไรนี่ก็ดูสมบูรณ์กว่า รวมทั้งกรอบพระขอบตัดเนี่ยดูให้ดีนะครับ ตรงครอบแก้วเนี่ยจะดู balance กว่า แล้วที่สำคัญด้านหลังนะครับ ก็จะดูเนื้อกับพิมพ์เนี่ยมีความชัดกว่าเวอร์ชั่นที่อยู่ในกล่องแน่นอน อีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดที่แตกต่างเห็นชัดให้ดูที่สังคติขององค์พระเครื่อง จะเห็นเกศาของหลวงพ่อคูณพาดไปตามแนวเดียวกับสังคติครับ ซึ่งอันนี้เวอร์ชั่นที่อยู่ในกล่องไม่มีแน่นอน สำหรับเวอร์ชั่นที่อยู่ในกล่องซึ่งเป็นองค์ที่ผมเช่ามา จุดแตกต่างมีดังนี้ อย่างแรกเลยเนื้อพระจะดูแห้งๆครับ ไม่มีความอุดมชุ่มชื้นอยู่ในเนื้อพระเลย รวมทั้งปกโพโพที่เห็นก็จะดูเหมือนไม่สมบูรณ์ครับ สู้อีกเวอร์ชันหนึ่งไม่ได้ สำหรับเนื้อที่หน้าอกเห็นชัดเจนไหมครับว่าไม่มีเกศา แต่เป็นการโรยตะไบทองเข้ามาแทน รวมทั้งหากส่องกล้องขยายจะเห็นว่าเนื้อของงิ้วดำรุ่นเวอร์ชันในกล่องเนี่ยจะมีความแตกระแหงครับ เอาง่ายๆว่าแตกเหมือนนาตอนหน้าแล้งเลย เพียงแต่ว่าผมขยายให้ดูไม่ได้ เพราะว่าความละเอียดของภาพนี้ยังไม่พอครับ เสร็จสับกลับโทนก็ขอให้เพื่อนได้มีความรู้เท่ากันกับที่ผมรู้นะจ๊ะ เพื่อเช่าหากันจะได้มิผิดราคา รวมทั้งใครที่คิดว่าพระสร้างปีเดียวกัน ชื่อเหมือนกันแล้วจะมีแค่เวอร์ชันเดียวก็จะได้เปลี่ยนความคิด อันนี้มิใช่เรื่องแปลกนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ